ใช่ไหม
One, two, three, come on!
โอ้โหไปนู่น
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Godji Family กับช่วงไปเที่ยวกันนะ
ใกล้ชิดมากๆครับโอ้โห
วันนี้เราก็พาทุกท่านมาที่วัดนางสาวนั่นเองนะครับ ที่นี่นะครับก็มีการให้อาหารปลาแบบใกล้ชิดเลย
มาดิ
ใครที่ยังไม่เคยมาก็ตามมาได้เลยนะครับ
ปลา
ที่นี่นะครับก็มีอาหารปลาให้ซื้อนะครับ
ปลาในน้ำ
เป็นแบบขนมปังนะครับ กับแบบเป็นขนมเป็นสีๆนะครับ แต่ว่าครอบครัวเราเลือกขนมปังมาครับเพราะปลาดูเหมือนจะชอบมากๆเลย
ปลาไหมลูกใช่ไหม โอมาดิอยู่วัดนางสาวนะเลี้ยงปลาใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยเนี่ยวัดนางสาวครับขณะนี้อยู่วัดนางสาววัดนางสาวนะลูก มาให้อาหารปลาครับไม่ได้กินเองนะครับ เนี่ยให้ใกล้ๆอ่ะ
ที่ไหนครับ
จะหล่นน้ำไหมอ่ะดูอ่ะ
ทองหล่ออ๋อทองหล่อก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ผมอยู่แถวๆบางนาอุดมสุขครับ
ปลาที่นี่นะครับก็เป็นปลาสวายที่มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ
ช่วยบอกราคาคร่าวๆ
แล้วเขาก็เชื่องมากๆเลย แล้วก็กินอาหารทั้งวันเลย เป็นกิจกรรมครอบครัวที่สนุกมากๆ
เครื่องโทรในไหมครับ
ให้มันหลกให้มันกินหลก
โอ้ได้จะได้อยู่แล้ว
มันกินไหม
ของลูกค้าไปซอยเซเว่นเนาะ ได้อยู่แล้ว
ไม่ <laughs> เป็นไรหรอก
ยังไงก็ถึง
อยู่วัดนางสาวนะเลี้ยงปลาแบบ ใกล้ชิดเลยครับใกล้ชิดมากๆลงมาถึงน้ำเลยนี่ครับ
โอ้ยสบายอยู่แล้ว
ต้องคอยจับให้ดีครับ ปลาตัวสีขาวครับกับตัวสีดำเต็มไปหมดเลย
ได้เลยมาได้เลย
นี่ โอ้โหเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูแป๊บหนึ่งอ้าวกลับยังไงเอ่ยกลับไม่ได้นะตอนนี้ถ่ายวิดีโออยู่ด้านนี้นะครับ โอ้โห โอ้โหปลาตัวเบ้อเริ่มเลย ปลาเต็มเลย โอ้โหโอ้โหดูหมาม้า นะให้อาหารนะเด็กก๊อตจิให้โอ้โห
ใช่ครับ
โอ้โหให้อาหารปลากันอย่างใกล้ๆชิดมากๆครับโอ้โหดู อือหือ
เอาไหน
โอ้โหโอ้โหบังแล้วลูก
อย่างนี้เหรอ
มาให้
กินดูทุกอย่างเลยครับ
โอ้มันเลยไปหมดเลยตัวสีขาวอะลูก ตัวสีดำแย่งกินไปแล้ว ใช่ไหม โอ้โหไปนู่นเลย กินไหมตัวสีอะไรกิน ตัวสีอะไรกิน ตัวสีอะไรกินลูก โอ้โหตัวสีอะไรกินดูสิ ตัวสีดำ โอ้โหโอ้โหไปไหนแล้วดูมาม่านี่มาม่าตกน้ำไปยัง โอ้โห กระเจี๊ยบเลี้ยงปลาอย่างใกล้ชิดเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหปลามันมาแล้วโอ้ยเปียกเลยเปียกไหม <laughs> เอาเร็วนะเขย่าเขย่าแล้วเอาเลขไปให้อากงนะ อ่ะเขย่าเร็วเขย่าแล้วเอาเลขไปให้อากง เร็ว บอกสิอยู่วัดนางสาวหนีมาเที่ยววัดนางสาวเร็ว เขย่าเร็วเอาเลขหยิบมาอันนึงหยิบมาอันนึงแล้วเอาให้อากงดู <coughs> เออเอาให้อากงดูหยิบมาอันนึงแล้ว เอาเร็วหยิบออกมาหยิบออกมาแล้วเอาให้อากงดูว่าเลขอะไรเอาหยิบมาดึงมาเร็ว
โหจะตื่นเต้นไปไหนเนี่ย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคร
เร็วดึงออกมาดึงออกมา
ับส่วนใครที่ยังไม่เคยมาวัดนางสาวก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
ดึงมาหนึ่ง อันหนึ่งมาดึงมาขออันหนึ่ง
ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
เร็ว
กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับลากันไปด้วยภาพนี้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
อ้าวอ้าวอ้าวอะไรตกไปยัง หยิบออกมาเร็วหยิบออกมาหนึ่ง
บ๊ายบาย
ดึงออกมา นั่นแหละอันนี้ใช่ไหม ใช่ป่ะอันนี้ป่ะ เนี่ยเอาให้อากงดูอ่ะให้อากงดูก่อนเลขอะไรเนี่ย